กิ้ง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 
ตอนตะวันออกน่ะมันสีเศร้าๆมันสีดำดำ เอาเสื้อแขนยาวละน้องนะล่ะสีน้ำตาลน่ะ
โอ้ยตะคริวหัวขาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะคริวกินขา งอไปได้เพื่อน
เออได้ยินยายว่าว่ะ
มา
ฮะ
ปลาเสื้อมาคือน้องตัว
แต่จะไปนั่งกินอยากตากับ
หนอ
มารมาผจญแล้วครับตอนนี้
มันหนาว
อุ้ย อุ้ยยังบินแน่หนีแล้วบอกมือไอ้มันหอมแก้ม อืม
<laughs> ก็นี่ยังไงเนาะหอมน้องอย่างนั้นนะฮะ
เอ้ยอืมอืมอืม อืม
<laughs> ยิ้มยิ้ม นี่มารผจญนะครับนี่มารผจญ
ไปเอามือไปจี้กันตาไก่ตาน้องนะ
<laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม อืม
ถ้ามันเตียวได้เตียวเลยนะเออ
โอเคเคี้ยวดอกแห้งๆล่ะ เปิดน้ำใส่ให้
นั่น
เคี้ยว
ไปไปหดน้ำดอกไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของ
ไปหดน้ำดอกให้เราบีบสายยางเข้าไปเนี่ย
ละ
อย่าอื้อ
ละใช้ยาก
น่าจะอาติฉีดท่าน
นั่นน่ะน่ะสายยางมันแค่น่ะ
มาแก้สายงานที่มัน
มันไปได้ได้มันไปปอ
หมี
มันได้กินน้ำมันแน่
ที่ฉีดยังไง
นี่ฉีด
ปอกกี้มันบ่ดี
ดอกไม้ อ่ะ
ก๊กกี้น่ะผลสำลักของแม่อ่านยาฆ่าแมลงนะ
อ๋อเจ้ามัน
เออมาจ้องมันจ้ามันกันนี่เนอะเดี๋ยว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 
ว่าอันนี้ เปิดน้ำใส่มันไปอิ่ม
แต่ไม่ต้องเยอะ
ตอนเยอะอันนั้นตอนเยอะ อิ่มไปขึ้น
ปอกกี้มันเป็นยาฆ่าแมลง มันเป็นยามันเป็นยา
อืม <laughs>
ไหน